สวัสดีทุกคนเด้อ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เดินทางมาที่ปู่สุรัตน์นะครับ ตำหนักปู่สุรัตน์นะครับ วันนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ ขุมทรัพย์พญานาค เพจขุมทรัพย์พญานาค เพจอีสานนิวนะครับ วันนี้เดินทางมาโค้งสุดท้ายปู่สุรัตน์ ว่าจะให้ตัวเดียวเม็ดเดียววันนี้นะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ หลายคนติดตามรอคอยกันเยอะนะครับ วันนี้เราจะได้เลขตัวไหน มาถึงปุ๊บปู่ให้จุดธูป 10 ดอกนะครับ ปู่ให้จุดธูปกี่ดอกนะครับ ปู่ให้จุดธูป 10 ดอก น่าจะมีความหมายอะไรเนาะ 10 ดอกเนาะ ปู่บอกว่าให้พา ให้บอกว่ามีใครมากี่คน วันนี้มา 10 คนเนาะ ผู้ชายสี่
ผู้ชายสี่ หญิง
ผู้หญิงห้า รวมเด็กด้วย ผู้หญิงห้านะครับ อ่ะ ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาขอขมา แล้วก็จะขอขมาเรียบร้อย จุดธูป 10 คนละ 10 ดอกทุกคนนะครับ มาตรงนี้ต้องแสดงความซื่อสัตย์นะครับ และแสดงความศรัทธาจริงๆ เรามาแบบมาขอโชคขอลาภเป็นตัวแทนให้ FC นะครับ ใครเห็นคลิปนี้ใครได้กดสาธุถือว่าคนนั้นโชคดีนะครับ ทุกคนนะครับ ของแท้นะครับ เดี๋ยวเราไปขอปู่ เราได้ซื้อผลไม้นะ FC นะครับ ซื้อผลไม้น้ำมาถวายด้วยนะครับ นะครับ นี่เรามาอยู่ที่ศาลหลวงปู่สวงนะครับ แม่กระไดแม่ว่าพอวาสนานะครับ แต่ศาลหลวงปู่สวงก็เก่าๆนะครับ อยู่บนหินนะครับ
แต่ก่อนพวกเราได้สร้างด้วยกัน
ก็เลยได้มาเจอปู่เนาะค่ะ แสดงว่ามีบุญ มีวาสนา
แม่วาสนา
ค่ะ ได้มาเจอปู่
เจ้าปู่ก็ได้แม่วาสนา
จ้ะ
แม่ก็ได้แม่วาสนา วันที่ 30 แล้วปู่วันนี้ ที่รอคอยปู่
มาตามนัดครับปู่ วันนี้วันที่ 30 ครับ มาตามนัดปู่แล้วครับ
นั่นนะ
ปู่บอก
ก่อนปู่นัดไว้มาวันที่ 30 เนาะ
นั่นนะ
ครับ
ปู่พิธีอะไรง่าย ไม่ต้องมีพิธีอะไรไหมปู่วันนี้ ต้องทำพิธีอะไรไหมปู่วันนี้
ถ้าเขาเปิดให้แล้ว
เขาเปิดให้แล้วปู่ เปิดให้แล้ว
วันที่ 1 รู้เลย
ครับ
ถูกไม่ถูกรู้เลย
ครับ
ไปซื้อเอาเลย
ไปซื้อเอาเลย
ซื้อหวย
ซื้อตัวไหนเนาะ
ตัวไหนเนาะ
รับประกันเลย
ครับ
ทั้งสามตัวสองตัว
ตอนนี้ปู่ได้เลขมาหรือยังครับ หรือว่า
ก็ ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วครับ สาธุ
เขาจะเปิดให้จริงหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
ให้ปู่
ถ้าดูก่อน
ครับ
ขอให้ปู่จ้ะ ขออนุญาตปู่เนาะ ปู่นี่เลยเนาะ ง่ายๆนะ เขียนให้จ้ะ เปิด
ฝันบ่ปู่
ฮะ
ฝันบ่คะ เลขฝันบ่
เขามาบอกเองแล้ว
เขามาบอกเลย
เขามาบอกเอง
สาธุ
เป็นเสียงเลยบ่ค่ะ
อ้าว ฝันนั่นแหละ เขามาบอกเลย
เขามาบอกเลย หลวงปู่สวงบอกมาบอกครับ หรือว่า
ครับ
หลวงปู่สวง
ลูกอยู่กรุงเทพบวช โทรมาบอก ระวังดีๆนะพ่อ คนที่ไม่ซื่อสัตย์ พ่อจะตายนะ ลูก
ครับ
ผู้ชายบวชอยู่กรุงเทพ อยู่วัดบวชสามเสน
โอ้ บัตร
บวชอยู่ 20 กว่าพรรษาแล้ว ไม่
ครับ
ไม่สึก
สึก
ครับ
โทรมาบอก
อ๋อ
คนไม่ซื่อเดี๋ยวตาเอาพ่อตายนะ
ครับ
ลูกมันลูกกลัว
เดี๋ยวปู่ก็อยู่แบบ
สมถะ
สมถะ มาม่าปลากระป๋องนะปู่ อยู่แบบง่ายๆ
อีหนู มานี่ นั่ง นั่ง นั่งลูก นั่ง
มายกมือไหว้ด้วย
เป็นนายใหญ่นะ เรียนให้ฉลาด
สาธุ
อย่าให้มีเคราะห์มีร้าย ให้โตเร็วๆ ให้อายุ 90 100 ปีนะ ให้เรียนฉลาด เป็นหมอใหญ่
90 100 ปี
สาธุ
สาธุ สาธุ
ดีแล้ว
โอเค
ปู่
สาธุ
ให้ของดีแล้ว วันนี้
สาธุตาด้วย
ได้
ปู่ให้ของดีแล้ว อ๋อ สาธุ ปู่ให้ของดีหมดแล้วเนี่ย น้องจูนหมดเนี่ย
ชื่อน้องจูน
น้องจูนนี่
น้องจูน
ปู่ให้ของดี
น้องจูนนะครับ
ดีแล้ว หนู เดี๋ยว ดีแล้ว
เรียกปั๊บเลยเหรอ
ได้มาเจอ
ได้มาเจออยู่แล้ว ได้มาเจอฮะ
เป็นบุญ
ได้โชคหกลาภใช่ไหม งวดนี้นะ อายุเท่าไหร่นะเมื่อกี้นะ
90 100 ปี
90
90 100 ปี
ให้อายุ 90 100 ปี
90
สาธุ 910
เนาะ
นี่ 90 100 ปี
ได้แล้ว
90 100 ปี
1 ตุลาคม
หนึ่ง เขียนปู่ฤาษีด้วย ชื่อปู่ด้วยอ่ะ
ปู่จะบอกนะครับ
จ้ะ ปู่จะบอก
709
709 นะครับ
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
โค้งสุดท้าย
709
709
709 นะคะ
สองตัว 74 กับ 79
สองทู สอง 74 กับ 79
74
ตัว ถ้าเขาเปิดให้ ไม่ต้อง ถูกหมด
ถูกหมด
บนล่างแบบนี้
เออ ทั้งสามตัว ทั้งสองตัวนั่นแหละ
ครับ
เอาปู่ตั้ง
นั่นแหละ
ให้ปู่ตั้ง
ปู่บอกว่าถ้าเขาให้เนาะ ถูกหมด ว่าอย่างนั้นค่ะ
ครับ
วันที่
นะครับ เด้อ ของปู่นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ
ปู่ยกโชว์ให้หน่อยครับ
เออ สาธุ ปู่ฤาษีสุรัตน์
โค้งสุดท้ายของปู่ฤาษีสุรัตน์
แคปหน้าจอนะครับ แคป แคป
เป็นโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
9 นะครับ
709
74 นี่ก็ยังเป็นตัวเดิมเนาะ
ตัวเดิม รอบแรก
ครับ
ค่ะ
สองตัวก็ 74 79
มาย้ำโค้งสุดท้ายสามตัวเนาะ
มาย้ำโค้งสุดท้าย
สุดท้าย
ปู่ฝันดี
ยังเหมือนเดิม
ฝันดีว่า
คือมาบอก
เขามาบอกเลย
มาบอกเลยนะครับ
ปู่สวงมาบอก
ค่ะ
หลวงปู่สวงมาบอกเลยนะครับ
74
ถ้าเข้าจะเข้าทุกตัวเลยนะคะทุกท่าน
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ปู่ครับ พอจะฟังได้ไหมครับ
ดังๆ
พอจะเล่าความฝันให้ฟังได้ไหมครับ ว่าปู่ฝันว่ายังไงครับ
ว่าอะไรเหรอ
ว่าปู่ฝันยังไง เล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ฝัน
อ๋อ
ครับ เอานี้ลงก่อนก็ได้ครับ
ปู่ฝันว่ายังไงคะปู่ ได้
ฝันว่า
อยู่ซับอยู่นะ
เห็นแต่คนปลูกพริก เป็นแถว
ครับ
เออ ผมบอกว่าจะเปิดให้แล้วพอ
อ๋อ
คนปลูกพริก ปลูกเป็นแถว ผมยังสงสัยอยู่นี่
สงสัยอะไร
สงสัย
สงสัยว่ายังไง
สงสัยว่ายังไงครับปู่
สงสัยว่าเขาจะเปิดให้สามตัวหรือสองตัว
เปิดให้
เปิดให้สองตัวสามตัว ปลูกพริก
ให้เปิดทั้งสองตัวสามตัวเนาะ จะได้มาหาปู่อีก
มานี่ถ้าพวกเรา เขาเปิดให้แล้ว ถ้าพวกเราโกหก ไม่มีหวังหรอกที่นี่
ครับ
เสร็จ
คือไม่เข้าเลย
อด
แสดงว่าภูมิเขาเปิดแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ครับ
ภูมิเปิดแล้ว
แต่เราต้องซื้อตรงว่าอย่างนั้น
ซื้อตรงๆ ปู่บอกว่าซื้อตรงๆ
ไม่ต้องกลับเลยนะครับตัวนี้
จะถามอะไรปู่
ฝันสั้นๆ เนาะ ฝันว่า
ฝัน
นี่
อ๋อ ไม่ใช่ว่านานนะ
ครับ
โค้งสุดท้ายพอดี
นี่ถ้าเขาเปิดให้ วันออก วันที่ 1 มาแต่เช้า
มาบอกเลขบ่
มาเอาไปซื้อเลย
เขามาบอกเลขด้วยบ่ปู่
ผมไม่ค่อยเลย เอาเงินก่อนก็ได้ เขาก็เปิดให้
ถ้าเขาเปิดให้ อ๋อ
ซื้อเอา
เอาเงินก่อนก็ได้ อ๋อ ถ้าเขาเปิดให้
แต่ห้ามอย่าไปบอกคนอื่น
อย่าไปบอกคนอื่น
มันไม่ดี
เดี๋ยวเสียงดัง
เอาที่พวกเรา
เบา
เสียงดัง
เอาไป
ครับผม
ผมไม่ว่าอะไรหรอก
เบาๆ นะคะ เดี๋ยวเจ้ามืออั้น
อั้นนำปะเนี่ย
แอบซื้อ อย่าส่งเสียงดังเลยเจ้ามือ
ลูกหลานในช่องหน่อยครับ
เผื่อลูกหลาน
ให้พรหน่อยครับ ให้พร
ให้พรลูกหลานจะได้ไปซื้อให้ถูกทุกคนนะครับ ที่ชมอยู่ในช่องนะครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รับพรทุกคนนะครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา บุญกัมเมนะ โดยเดชะผลบุญแห่งข้า อุทิศไปนี้ ขอให้มาค้ำชูอุดหนุนบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ พระมหากษัตริย์ มิตรรักสนิท เพื่อรักสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี พระนางธรณี พระแม่น้ำคงคา พระมัจจุราช นายพันปิยบาล นายพันธุระ เสนาบดี กับทบาลทั้งสี่ ศรีอำมาตย์นมาธิกา เบื้องบนจนถึงสุดพรหมมหาเบื้องต่ำ ตั้งแต่เจวีขึ้นมา จนถึงมนุษย์โลก โดยครอบสุดจักรวาล อนันต์จักรวาล ท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเดชะผลบุญแห่งข้า อุทิศไปนี้ จงเป็นปณิสัย เป็นปัจจัยเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพาน ในปัจจุบันกาลนี้เทอญ
สาธุ สาธุ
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 โชว์อีกครั้งครับ
ก่อนจบครับ โชว์อีกครั้งหนึ่งครับ ทุกคน ปู่ไม่มีอะไรจะฝาก ฝากแค่นี้นะครับทุกคน
จากปู่ฤาษีสุรัตน์เนาะ
ฝันโค้งสุดท้าย
ปู่มือบังนิดนึงปู่
สุดท้ายครับปู่
ปู่เอามือ โอเค ได้เยอะ
79 เด้อนะคะ มือปู่บัง
709 สองตัวมี 74 แล้วก็
ทุกคนนะครับ
79 เนาะ นะครับ
ไปจับจองชอบไปจัดเด้อนะครับ มีแค่นี้ไม่เยอะนะครับ
ฝันว่ามีคนมาบอกนะคะ
มีคนมาบอกเลขเลยนะครับ
คนมาบอกเลข
สามตัวเม็ดเดียว
สาธุ สาธุ
สามตัวเม็ดเดียว
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและรับชมเฮงปังๆด้วยนะครับ ลำลากันไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณปู่สุรัตน์มาก ขอบคุณ FC ที่ติดตามและรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ติดตามทุกงวดให้กดแชร์และติดตามไปด้วยนะครับ กดติดตาม กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ งวดนี้เข้างวดหน้าตามอีกให้ทุกงวดนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภทุกคนเด้อ สาธุ โค้งสุดท้ายแล้วครับ
ที่ปู่บอกว่าวันที่ 30
ขออนุญาตลำลากันไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
เดินทางมาอีกครั้งหนึ่ง